18 อธิบายอุทริยังอาหารใหม่ 200 คำว่าอาหารใหม่ได้แก่ของที่บริโภคที่ดื่มที่เคี้ยวและที่ลิ้มซึ่งมีอยู่ในท้องอาหารใหม่นั้นโดยสีมีสีดังอาหารที่กลืนกินเข้าไปโดยสันฐานมีสันฐานดังข้าวสารที่เขาห่อหลวมๆในผ้ากรองน้ำ โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบน โดยโอกาสตั้งอยู่ในท้องชื่อว่าท้องได้แก่อวัยวะที่หุ้มเสมือนโป่งผ้าที่เกิดขึ้นตรงกลางผ้าเปียกน้ำที่รวบชายทั้งสองข้างเข้า ภายนอกเกลี้ยงภายในเป็นดังผ้าซับฤดูที่เปื้อนแล้วห่อกากเนื้อไว้แม้จะกล่าวว่าภายในท้องนั้นเป็นดังข้างในของผลขนุนเปื่อยก็ควร มันเป็นที่อยู่ของหมู่หนอน แยกประเภทเป็นถึง32ตระกูลเป็นต้นว่าตระกูลตักโกตกะ พยาธิปากขอ คันดุปาตกะพยาธิไส้เดือนตาละหีระกะพยาธิเสี้ยนตาล สูจิมุขกะพยาธิปากเข็ม ปะตะ ตันตุกะพยาธิตัวแบน สุตตกะพยาธิเส้นด้ายพากันอาศัยคลาคล่ำเป็นกลุ่มๆไปซึ่งเมื่อของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นไม่มีในท้องมันก็เที่ยวพลุกพล่านกันให้ระงมไปพากันตรงเข้าบ่อนเนื้อหัวใจ และเวลาคนกลืนอาหารมีน้ำและข้าวลงไปมันก็พากันชูปากตะลีตะลานเข้าแย่งอาหารที่คนกลืนกินลงไปครั้งแรก 2-3 คำท้องนั้นซึ่งเป็นเรือนคลอดเป็นวัดกุดีเป็นโรงพยาบาลและเป็นสุสานของหมู่หนอนเหล่านั้นซึ่งเป็นที่ของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นมีประการต่างๆที่แหลกด้วยสากคือฟันอันมือคือลิ้นพลิกไปพลิกมาเกลือกกลั้วด้วยน้ำลายและน้ำย่อยกลับกลายเป็นของปราศจากความบูรณ์ด้วยสีกลิ่นรสเป็นต้น เป็นเสมือนกับน้ำข้าวในที่ทอหูกและรากสุนัขตกลงไปแล้วก็กลั้วด้วยน้ำดีเสลดและลมละเอียดแล้วด้วยกำลังความร้อนแห่งไฟในท้องอากูลไปด้วยหมู่หนอนปล่อยเป็นฟองฟอดและต่อมขึ้นบนเรื่อยไปถึงความเป็นกากเป็นของเหม็นและน่าเกลียดอย่างยิ่งตั้งอยู่เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหนาตกลงในฤดูแล้ง ซากชนิดต่างๆเริ่มตั้งแต่ปัสสาวะอุจจาระท่อนหนังท่อนกระดูกท่อนเอ็นน้ำลายน้ำมูกและเลือด ตกลงไปที่น้ำฝนพัดพามาตกลงไปในแอ่งโสโครกข้างหน้าประตูบ้านพวกคนจัณฑาลแล้วผสมเข้ากับน้ำโคลน 2-3 ส่วน ก็เกิดเป็นหมู่หนอนเป็นไอขึ้นด้วยความร้อนแห่งแสงแดดปล่อยฟองและต่อมขึ้นข้างบนมีสีเขียวคล้ำเหม็นและน่าเกลียดอย่างยิ่งซึ่งเป็นภาพที่ไม่น่าเข้าใกล้ไม่น่าดูเลยตั้งอยู่ จะป่วยกล่าวไปใยถึงการดมและการลิ้มเล่าฉะนั้นเพียงแต่ได้ฟังก็เกิดความไม่พอใจในน้ำและข้าวเป็นต้นจะกล่าวไปใยถึงการดูด้วยปัญญาจักษุเล่า และในที่ที่ของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นซึ่งตกลงไป ถึงความจำแนกเป็น5ส่วนคือส่วนหนึ่งถูกสัตว์กินส่วนหนึ่งถูกไฟธาตุในท้องแผดเผาส่วนหนึ่งเป็นปัสสาวะส่วนหนึ่งเป็นอุจจาระส่วนหนึ่งถึงความเป็นรสแล้วเพิ่มพูนส่วนแห่งร่างกายมีเลือดและเนื้อเป็นต้น โดยปริเฉทอาหารใหม่นั้นกำหนดด้วยกระพุ้งท้องและส่วนแห่งอาหารใหม่นี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งอาหารใหม่นั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล19 อธิบายกะรีสังอาหารเก่า 201 คำว่าอาหารเก่าได้แก่อุจจาระอุจจาระนั้นโดยสีมีสีดังอาหารที่กลืนเข้าไปนั่นแหละโดยมาก โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาสโดยทิศเกิดในทิศเบื้องล่างโดยโอกาสตั้งอยู่ในกระเพาะอาหารเก่า ที่ชื่อว่ากระเพาะอาหารเก่าเป็นเสมือนกระบอกไม้ไผ่นั่นแหละสูงประมาณ8องคุลีอยู่ที่ปลายไส้ใหญ่ ในระหว่างใต้สะดือและ โคนข้อสันหลังซึ่งเป็นที่ที่ของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งตกลงในกระเพาะอาหารใหม่อันไฟธาตุในท้องเผาผลาญปุดเป็นฟองฟอดถึงภาวะเป็นของละเอียดดังถูกบดด้วยหินบดแล้วไหลลงไปตามลำไส้ใหญ่ เป็นของหมักตั้งอยู่ดังดินเหลืองที่เขาขยำใส่ในปล้องไม้ไผ่เปรียบเหมือนน้ำฝนตกลงที่ภูมิภาคเบื้องสูงแล้วไหลบ่าลงไปขังเต็มภูมิภาคเบื้องล่างฉะนั้น โดยปริเฉทกำหนดกระพุ้งกระเพาะอาหารเก่า และด้วยส่วนแห่งอุจจาระ นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งอาหารเก่านั้นส่วนการกำหนดส่วนที่ต่างกันเช่นเดียวกับผมนั่นแล 20 อธิบายมัทะลุงคังมันสมอง 202 คำว่ามันสมองได้แก่กองเยื่ออันตั้งอยู่ภายในกระโหลกศีรษะ มันสมองนั้นโดยสีมีสีขาวดังก้อนเห็ดหัวงู แม้จะกล่าวว่ามีสีดังน้ำนมที่เสีย แต่ยังไม่ทันกลายเป็นน้ำนมส้มก็ควร โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบน โดยโอกาสอาศัยแนวประสานสี่แนวภายในกระโหลกศีรษะตั้งรวมกันอยู่ ดุจก้อนแป้งสี่ก้อนที่เขาตั้งรวมกันไว้ โดยปริเฉทกำหนดด้วยพื้นในภายในกระโหลกศีรษะและส่วนแห่งมันสมอง นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งมันสมองนั้น ส่วนการกำหนดส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 21 อธิบาย ปิดตัง ดี 203 คำว่าดีได้แก่ดีสองอย่างคือ ดีที่มีฝักหนึ่ง ดีที่ไม่มีฝักหนึ่ง ในดีสองอย่างนั้น ดีที่มีฝักโดยสีมีสีดังน้ำมันมะสางข้นๆ ดีที่ไม่มีฝักมีสีดังดอกพิกุลเหี่ยว โดยสันฐานดีทั้งสองอย่างมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศ ดีมีฝักเกิดในทิศเบื้องบน ดีไม่มีฝักเกิดในทิศทั้งสอง โดยโอกาสดีที่ไม่มีฝักยกเว้นที่ที่พ้นจากเนื้อคือผมขนเล็บฟันและหนัง ที่กระด้างแห้งผากซึมซาบไปทั่วร่างที่เหลือตั้งอยู่ ดังหยาดน้ำมันซึมซาบไปทั่วน้ำฉะนั้น ซึ่งเมื่อมันกำเริบสัตว์ทั้งหลายชักให้ตาเหลืองวิงเวียนไป ตัวก็สะทกสะท้านเป็นผื่นคัน ดีที่มีฝักขังอยู่ในฝักดี ซึ่งเป็นดังรังบวบขมใหญ่ตั้งแนบเนื้อ ตับในระหว่างหัวใจกับปอด ซึ่งเมื่อมันกำเริบสัตว์ทั้งหลายมักเป็นบ้า จิตใจแปรปรวนละทิ้งหิริโอตปะ สิ่งที่ไม่น่าทำก็ทำได้ คำที่ไม่น่าพูดก็พูดได้ สิ่งที่ไม่น่าคิดก็คิดได้ โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของตน นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งดีนั้น ส่วนการกำหนดส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 22 อธิบายเสมหัง เสมหะ 204 คำว่าเสมหะได้แก่เสลดซึ่งมีประมาณเต็มบาตรใบหนึ่งอยู่ภายในร่างกาย เสลดนั้นโดยสีมีสีดังน้ำใบแตงหนู โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบน โดยอากาศตั้งอยู่ในกระพุ้งท้อง ซึ่งในเวลาที่กลืนอาหารมีน้ำและข้าวเป็นต้น เมื่อน้ำและข้าวตกลงไป มันก็แยกออกจากกันเป็นสองส่วน แล้วหุ้มห่อเข้าตามเดิม เหมือนอย่างสาหร่ายในน้ำ เมื่อไม้หรือกระเบื้องตกลงไป มันก็แยกออกเป็นส่วน แล้วหุ้มเข้าตามเดิมฉะนั้น อันหนึ่งเมื่อมันน้อยไปท้องก็จะส่งกลิ่นดังซากศพ น่าเกลียดยิ่งนัก ดุจฝีแตกและดุจไข่ไก่เน่า และท้องนั้นส่งกลิ่นฟุ้ง การเรอก็ดีพูดก็ดีก็พลอยเหม็นเช่นกลิ่นศพเน่าไปด้วย และคนผู้นั้นจะต้องถูกต่อว่าเรอออกไปส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งนัก และมัน มีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปิดกั้นกลิ่นซากศพในภายในกระพุ้งท้องอยู่ได้ ดังแผ่นกระดานปิดวัจกุดีฉะนั้น โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของเสลดเอง นี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งเสลดนั้น ส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 23 อธิบายบุพโพ น้ำหนอง 205 คำว่าน้ำหนองได้แก่หนองที่เกิดจากเลือดเสีย หนองนั้นโดยสีมีสีดังใบไม้เหลือง แต่ในร่างกายคนตายย่อมมีสีดัง น้ำข้าวบูดข้นๆ โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศเกิดในทิศทั้งสอง โดยโอกาสชื่อว่าโอกาสของหนองซึ่งเป็น มันขังตั้งอยู่ประจำหามีไม่ แต่ในตำแหน่งแห่งร่างกายใดๆที่ถูกตอหนามตำถูกเครื่องประหารกระทบหรือถูกไฟลวกเอา โลหิตย่อมห่อสุกหรือว่าฝี และต่อมเป็นต้นเกิดขึ้น มันจึงขังอยู่ในที่นั้นที่นั้น โดยปริเฉทกำหนดโดยส่วนของตน นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันแห่งหนองนั้น ส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 24 อธิบายโลหิตตัง โลหิต 206 โลหิต ในบทว่าโลหิตตังนี้มีสองอย่างคือ โลหิตข้นหนึ่ง โลหิตจางหนึ่ง ในโลหิตสองอย่างนั้น โลหิตข้นโดยสีมีสีดั่งน้ำคลั่งข้นแก่ไฟ โลหิตจางมีสีดั่งน้ำคลั่งใส โดยสันฐานโลหิตทั้งสองอย่างมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศโลหิตข้นเกิดในทิศเบื้องบน โลหิตจางเกิดในทิศทั้งสอง โดยโอกาสโลหิตจางซึมซาบทั่วร่างกายที่มีชีวิตทุกแห่ง ตั้งอยู่ตามสายช่องแห่งเส้นเอ็น เว้นที่ผมขนฟันและเล็บ ที่ตั้งพ้นจากเนื้อและหนังอันกระด้าง และแห้งผาก เลือดข้นท่วมอยู่ภายใต้แห่งตับมีประมาณเต็มบาทหนึ่ง ค่อยๆซึมไปบนไต หัวใจ ตับ และปอด ทำไต หัวใจ ตับ และปอดให้ชุ่มอยู่เสมอ เพราะเมื่อมันไม่ทำไตและหัวใจเป็นต้นให้ชุ่มอยู่ สัตว์ทั้งหลายจะเกิดกระหายขึ้น ปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของโลหิตเอง นี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งโลหิตนั้น ส่วนการกำหนด ด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 25 อธิบายเสโท เหงื่อ 207 คำว่าเหงื่อได้แก่อโปธาตุที่ไหลออกตามช่องขุมขนเป็นต้น เหงื่อนั้นโดยสีมีสีดังสีน้ำมันงาใส โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาส โดยทิศเกิดในทิศทั้งสอง โดยโอกาสชื่อว่าโอกาสแห่งเหงื่อ ซึ่งเป็นที่ที่มันจะพึงขังตั้งอยู่ทุกเมื่อดังโลหิตหามีไม่ แต่เมื่อใดร่างกายอบอ้าวอยู่ เพราะเหตุต่างๆ เช่น ร้อนไฟ ร้อนแดด และความเปลี่ยนแปลงแห่งฤดูเป็นต้น เมื่อนั้นมันจึงไหลออกตามช่องขุมผมและขนทั้งปวง ดุจกำสายบัวที่มีรากและเหง้าที่ตัดไว้ไม่เรียบ ซึ่งคนถอนขึ้นจากน้ำฉะนั้น เพราะฉะนั้นแม้สันฐานของเหงื่อนั้นก็พึงทราบโดยช่องขุมผมและขนนั้นแล ก็พระโยคีผู้กำหนดเหงื่อพึงมนสิการเหงื่อตามที่มันขังตั้งเต็มขุมผมและขนนั่นเอง โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของเหงื่อเอง นี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งเหงื่อนั้น ส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 26 อธิบายเมโท มันข้น คำว่าเมโทแปลว่ามันข้น มันข้นนั้นโดยสีมีสีดังขมิ้นที่ถูกผ่า โดยสันฐานสำหรับคนอ้วนมีสันฐานเหมือนผ้าเก่าเนื้อหยาบ มีสีดังขมิ้นที่วางไว้ในระหว่างหนังกับเนื้อ สำหรับคนผอมมีสันฐานดังผ้าเก่าเนื้อหยาบ มีสีดังสีขมิ้นที่วางซ้อนกันไว้ 2-3 ชั้น แนบติดเนื้อเหล่านี้ คือเนื้อแข้ง เนื้อขาอ่อน เนื้อหลัง ที่ติดกระดูกสันหลัง เนื้อช่องท้อง โดยทิศเกิดในทิศทั้งสอง โดยโอกาสตั้งแผ่ไปทั่วร่างของคนอ้วน และตั้งติดเนื้อต่างๆ เช่นเนื้อแข้งเป็นต้นของคนผอมอยู่ ซึ่งแม้นับว่าเป็นมัน แต่เพราะมันเป็นของน่าเกลียดยิ่งนัก คนทั้งหลายจึงไม่ถือเอามาใช้เป็นน้ำมันทาที่ศีรษะ ไม่ถือเอามาใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นๆ มีน้ำมันสำหรับนัดจมูกเป็นต้น โดยปริเฉทเบื้องต่ำกำหนดด้วยเนื้อ เบื้องบนกำหนดด้วยหนัง เบื้องขวางกำหนดด้วยส่วนของมันเอง นี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งมันข้นนั้น ส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกัน ก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล 27 อธิบายอัสสุน้ำตา 208 คำว่าอัสสุได้แก่อโปธาตุซึ่งหลั่งออกจากดวงตาทั้งหลาย น้ำตานั้นโดยสีมีสีดังสีน้ำมันงาใส โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาสโดยทิศเกิดในทิศเบื้องบนโดยโอกาสเกิดอยู่ในเบ้าตาน้ำตานั้นไม่ขังอยู่ในเบ้าตาตลอดเวลาดังน้ำดีอยู่ในฝักดีแต่เมื่อใดสัตว์ทั้งหลายเกิดความดีใจหัวเราะใหญ่หรือเกิดเสียใจร้องไห้คร่ำครวญอยู่หรือกลืนกินอาหารแสลงเห็นปานนั้นเข้าไปและเมื่อใดดวงตาของสัตว์เหล่านั้นถูกสิ่งที่ทำให้น้ำตาไหลมีควันละอองและฝุ่นเป็นต้นกระทบ เมื่อนั้นน้ำตาก็ตั้งขึ้นเพราะความดีใจความเสียใจหรืออาหารฤดูที่แสลงเหล่านั้นแล้วอยู่เต็มเบ้าตาบ้างไหลออกมาบ้างก็พระโยคีผู้จะกำหนดน้ำตาก็พึงกำหนดเอาตามที่มันอยู่เต็มเบ้าตานั่นแหละ โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของน้ำตาเองนี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งน้ำตาเหล่านั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล28อธิบายวสามันเหลว209คำว่าวสาได้แก่มันที่เป็นส่วนเหลว มันเหลวนั้นโดยสีมีสีดังน้ำมันมะพร้าวแม้จะเรียกว่า มีสีดังสีน้ำมันที่ราดลงไปในข้าวน้ำข้าวก็ควร โดยสันฐานมีสันฐานดังหยาดน้ำมันที่ซ่านไปลอยคว้างอยู่เหนือน้ำอันใสในเวลาอาบ โดยทิศเกิดในทิศทั้งสองโดยโอกาสโดยมากมันตั้งอยู่ในฝ่ามือ หลังมือฝ่าเท้าหลังเท้าปลายจมูกหน้าผากและจะงอยบ่า แต่ว่ามันหาได้ละลายอยู่ในโอกาสเหล่านี้ทุกเมื่อไม่แต่เมื่อใดตำแหน่งเหล่านั้นเกิดอบอ้าวขึ้นเพราะ ร้อนไฟร้อนแดดผิดอากาศและธาตุพิการเมื่อนั้นมันจะกระจัดกระจายไปทางโน้นทีในที่เหล่านั้นดังหยาดน้ำมันที่ซ่านไปบนน้ำใส ในเวลาอาบฉะนั้น โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของมันเหลวเองนี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งมันเหลวเหล่านั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล29อธิบายเขโลน้ำลาย210คำว่าเขโลน้ำลายได้แก่อโปธาตุที่ผสมกันเป็นฟองขึ้นภายในปาก น้ำลายนั้นโดยสีมีสีดังฟองน้ำโดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาสแม้จะกล่าวว่ามีสันฐานดังฟองน้ำก็ได้โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบนโดยโอกาสมันไหลลงมาจากกระพุ้งแก้มทั้งสองแล้วขังตั้งอยู่ที่ลิ้น ก็น้ำลายนี้ขังอยู่ในกระพุ้งแก้มทั้งสองนี้เป็นนิจหามิได้แต่เมื่อใดสัตว์ทั้งหลายเห็นหรือนึกถึงอาหารเห็นปานนี้หรือวางของมีรสร้อนขมเผ็ดเค็มเปรี้ยวอะไรอะไรลงไปที่ปากก็ดีหรือว่าเมื่อใดหัวใจของสัตว์เหล่านั้นละเหี่ยอยู่หรือเกิดความสะอิดสะเอียนใน สิ่งทุกอย่างเมื่อนั้นน้ำลายย่อมเกิดขึ้นแล้วไหลลงออกจากกระพุ้งแก้มทั้งสองขังตั้งอยู่ที่ลิ้น อันหนึ่งน้ำลายนั้นที่ปลายลิ้นใส ที่กกลิ้นข้น ก็ข้าวเม่าหรือข้าวสารหรือของเคี้ยวอะไรอะไรอย่างอื่นที่ใส่เข้าไปในปากน้ำลายสามารถจะให้ชุ่มอยู่ได้ มิได้สิ้นไปเลยดุจน้ำในบ่อที่ขูดทรายไม่รู้จักสิ้นฉะนั้น โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของน้ำลายเองนี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งน้ำลายนั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแหละ30อธิบายสิงคานิกาน้ำมูก211คำว่าสิงคานิกาน้ำมูกได้แก่น้ำอันไม่สะอาดที่ไหลออกจากมันสมองน้ำมูกนั้นโดยสีมีสีดังเยื่อในเม็ดตาลอ่อนโดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาสโดยทิศเกิดในทิศเบื้องบนโดยโอกาสมันตั้งเต็มกระพุ้งจมูกแต่น้ำมูกนั้นมิได้ขังตั้งอยู่ในที่นั้นทุกเมื่อดอก โดยแท้เมื่อใดสัตว์ทั้งหลายร้องไห้ก็ดีเป็นผู้มีความกำเริบแห่งธาตุอันเกิดขึ้นด้วยอำนาจอาหารแสลงและฤดูเปลี่ยนแปลงก็ดีเมื่อนั้นมันในสมองก็กลายเป็นเสมหะแล้วไหลเคลื่อนจากภายในศีรษะ ส่งมาตามช่องเพดานจนเต็มกระพุ้งจมูกอยู่บ้างหรือออกมาบ้างเปรียบเหมือนคนห่อนมส้มไว้ในใบบัวแล้วใช้หนามแทงเบื้องล่างเมื่อนั้นหยาดนมส้มใสก็จะพึงหยดออกจากช่องนั้นฉะนั้น ก็แลพระโยคีผู้กำหนดน้ำมูกพึงกำหนดตามที่มันขังตั้งเต็มกระพุ้งจมูกอยู่นั่นแล โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของน้ำมูกนี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งน้ำมูกนั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล31อธิบายลสิกาไขข้อ212คำว่าลสิกาได้แก่ ซากมีกลิ่นเป็นมันภายในแห่งข้อต่อในร่างกาย ไขข้อนั้นโดยสีมีสีดังยางดอกกรรณิกา โดยสันฐานมีสันฐานตามโอกาสโดยทิศเกิดในที่ทั้งสองโดยโอกาสตั้งอยู่ภายในข้อต่อ180แห่ง คอยทำหน้าที่หล่อลื่นข้อต่อกระดูกทั้งหลายก็แลไขข้อนั้นสำหรับผู้ที่มีไขข้อน้อยเมื่อผู้นั้นลุกขึ้นนั่งลงก้าวไปข้างหน้าถอยหลังกลับคู้เหยียดกระดูกย่อมลั่นดังเผาะแผะ ทำเสียงดุจเสียงนิ้วมือแม้ผู้นั้นเดินไปสู่ทางไกลแต่เพียง 1-2 โยชน์วายโยธาตุย่อมกำเริบเนื้อตัวย่อมเมื่อยขบแต่สำหรับผู้ใดมีไขข้อมากกระดูกทั้งหลายของผู้นั้นจะไม่ลั่นดัง กตะกตะ ในเพราะความเคลื่อนไหวมีลุกนั่งเป็นต้น แม้เมื่อเขาเดินทางไกลแสนไกลวาโยธาตุก็ไม่กำเริบเนื้อตัวก็ไม่เมื่อยขบ โดยปริเฉทกำหนดด้วยส่วนของไขข้อนี้เป็นการกำหนดด้วยส่วนที่เหมือนกันแห่งไขข้อนั้นส่วนการกำหนดด้วยส่วนที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล32อธิบาย มุตตังมูด213คำว่ามุตตังได้แก่น้ำมูดมูดนั้นโดยสีมีสีดังสีเหมือนน้ำด่างถั่ว ราชมาศโดยสันฐานมีสันฐานเหมือนน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำ ซึ่งเขาวางคว่ำไว้โดยทิศเกิดในทิศเบื้องต่ำ โดยโอกาสอยู่ในภายในหัวไส้ชื่อว่าหัวไส้ท่านหมายเอากระพุ้งหัวไส้ที่มูดเข้าไปได้ทางสรีระ แต่ทางเข้าไปในแห่งมูดนั้นไม่ปรากฏอย่างเดียวกันกับน้ำในบ่อน้ำคลำซึ่งเข้าไปได้ในหม้อซึมที่ไม่มีปากอันเขาทิ้งไว้ในบ่อน้ำคลำแต่ทางเข้าไปแห่งน้ำนั้นไม่ปรากฏฉะนั้นส่วนทางออกของมูดนั้นย่อมปรากฏและเมื่อมูดเต็มแล้วสัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดความขวนขวายว่าจักถ่ายปัสสาวะ โดยปริเฉทกำหนดด้วยภายในแห่งหัวไส้และส่วนแห่งมูดนี้เป็นการกำหนด โดยส่วนที่เหมือนกันแห่งมูดนั้น ส่วนการกำหนดที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผมนั่นแล214ก็เมื่อพระโยคาวจรกำหนดส่วนทั้งหลายมีผมเป็นต้นด้วยสามารถแห่งสีสันฐานทิศโอกาสและกำหนดด้วยประการฉนี้แล้วมนสิการว่าปฏิกูลปฏิกูลโดยอาการห้าคือสีสันฐานกลิ่นที่อาศัยและโอกาสโดยในมีอธิว่าโดยลำดับโดยไม่เร็วนักในที่สุดแห่งการร่วงบัญญัติธรรมเหล่านั้นทั้งหมดย่อมปรากฏประดุจไม่ก่อนไม่หลังแก่พระโยคาวจรผู้ดูแลอยู่ซึ่งกายนี้ว่าผมมีอยู่ในกายนี้เป็นต้นอย่างเดียวกันกับดอกไม้ทั้งหมดย่อมปรากฏประดุจไม่ก่อนไม่หลังแก่บุรุษผู้มีจักษุผู้แลดูอยู่ซึ่งระเบียบดอกไม้32ชนิดซึ่งร้อยไว้ในเส้นด้ายอันเดียวกันฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้กล่าวไว้ในมนสิการโกสัลลกถาว่า ก็เมื่อพระโยคาวจรผู้ริเริ่มบำเพ็ญเพียรมนสิการอยู่ว่าผมทั้งหลายดังนี้มนสิการย่อมไปจรดส่วนที่สุดว่ามูดนี้ตั้งอยู่ ก็ถ้าพระโยคาวจรชักมนสิการเข้าไปแม้ในภายนอกครั้นเมื่อส่วนทั้งหมดเป็นสภาพปรากฏอย่างนั้นแก่พระโยคาวจรนั้นสัตว์ทั้งหลายมีมนุษย์และติรัจฉานเป็นต้นที่กำลังเที่ยวไปอยู่ ก็จะละอาการแห่งสัตว์ปรากฏด้วยสามารถเป็นกองแห่งส่วนเท่านั้นทั้งวัตถุมีปานะและโภชนะเป็นต้นที่สัตว์เหล่านั้นกำลังกลืนกินก็จะปรากฏดุจใส่เข้าในกองแห่งส่วนครั้นเมื่อมนสิการเนืองๆด้วยสามารถแห่งวิธีการละลำดับเป็นต้นอัปปนาย่อมเกิดขึ้นโดยลำดับในภาวนาวิธีนั้นการปรากฏด้วยสามารถแห่งสีสันฐานทิศโอกาสและเขตกำหนดแห่งส่วนทั้งหลายมีผมเป็นต้น จัดเป็นอุคหนิมิตการปรากฏด้วยสามารถแห่งความเป็นของปฏิกูลโดยอาการทั้งปวงเป็นปฏิภาคนิมิต เมื่อพระโยคาวจรเสพอยู่โดยมากซึ่งปฏิภาคนิมิตนั้นยังปฏิภาคนิมิตให้เป็นไปอยู่อัปปนาย่อมเกิดขึ้นด้วยสามารถแห่งความเป็นปฐมฌาน ดุจในอสุภกรรมฐานทั้งหลายตามในที่กล่าวแล้วนั้นแล อัปปนานั้นสำหรับท่านผู้มีส่วนหนึ่งปรากฏเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นหรือว่าท่านถึงอัปปนาในส่วนหนึ่งแล้วไม่ทำความเพียรในส่วนอื่นอีกย่อมเกิดขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่สำหรับท่านที่มีส่วนปรากฏไม่ใช่ส่วนเดียวหรือท่านที่ได้บรรลุฌานในส่วนหนึ่งแล้วย่อมทำความเพียรแม้ในส่วนอื่นอีกปฐมฌานทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นโดยจำนวนแห่งส่วนดุจปฐมฌานที่เกิดแก่พระมัลละเถระ เรื่องพระมัลละเถระได้ยินว่าท่านพระมัลละเถระนั้นจับมือพระทีฆพานะกะอภัยเถระแล้วกล่าวว่าท่านอภัยจงเรียนปัญหานี้แต่ที่นี้ก่อน ดังนี้แล้วกล่าวต่อไปว่าพระมัลละเถระได้ปฐมฌาน32ในโกฏาสะ32ถ้ากลางคืนเข้าปฐมฌานอย่างหนึ่งกลางวันเข้าปฐมฌานอย่างหนึ่งท่านย่อมเวียนมาถึงปฐมฌานนั้นอีกโดยการกึ่งเดือนแต่ถ้าวันหนึ่งเข้าปฐมฌานอย่างหนึ่งท่านย่อมเวียนมาถึงปฐมฌานนั้นอีกโดยการเกินเดือนหนึ่ง แม้กรรมฐานนี้จะสำเร็จด้วยสามารถแห่งความเป็นปฐมฌานอย่างนี้ท่านก็กล่าวว่ากายคตาสติเพราะสำเร็จด้วยกำลังแห่งสติในปกิณกะมีสีและสันฐานเป็นต้น อานิสงส์เจริญกายคตาสติ ก็แลโยคีบุคคลผู้หมั่นประกอบกายคตาสตินี้แล้วย่อมเป็นผู้ครอบงำทั้งความยินร้ายและความยินดีอันความยินร้ายก็ครอบงำท่านไม่ได้และความยินดีหาได้ครอบงำท่านไม่ท่านข่มเสียได้ครอบงำเสียได้ซึ่งความไม่ยินดีที่เกิดขึ้นอยู่ เป็นผู้ข่มความกลัวภัยได้ อันความกลัวภัยหาข่มท่านได้ไม่ แต่ท่านข่มเสียได้ ครอบงำเสียได้ ซึ่งความกลัวภัยที่เกิดขึ้นอยู่ เป็นผู้ทนต่อความหนาวร้อน ไปยันใหญ่ เป็นคนชาติอดกลั้นต่อทุกขเวทนาแรงกล้า อันจะฆ่าชีวิตเสียได้ ได้อาศัยสีต่างๆ แห่งส่วนทั้งหลายมีผมเป็นต้น จะเป็นผู้ได้ฌานสี่ แทงตลอดอภิญญาหก เพราะเหตุนั้นแล ภิกษุผู้มีปัญญาพึงเป็นผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญกายคตาสตินี้ อันมีอานิสงส์เป็นอเนกดังกล่าวมานี้ ฉะนี้ นี้เป็นคาถามุขะอย่างพิสดารในกายคตาสติ